แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ 19 ธันวาคม 2567 แล้วนะคะ มาอัปเดต ตารางการโอนเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ 1,000 บาท ล่าสุดนะคะ เกษตรกรจะได้รับประโยชน์กว่า 4.61 ล้านครัวเรือน วงเงินรวม 37,414 ล้านบาท โดย 3 วันที่ผ่านมานะคะ ตั้งแต่ 16 ถึง 18 ธันวาคม ธกส.ได้ดำเนินการโอนเงินให้แก่เกษตรกรตามข้อมูลรายชื่อ จากกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ในพื้นที่ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเรียบร้อยแล้ว 47 จังหวัด 2.63 ล้านราย เป็นเงินนะคะ 27,792 ล้านบาท ส่วนวันนี้พฤหัสบดีที่ 19 ธันวาคม ธกส.ก็จะดำเนินการโอนเงินให้กับเกษตรกรในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจำนวน 8 จังหวัดด้วยกันนะคะ 1.40 ล้านครัวเรือน วงเงิน 11,822 ล้านบาท และวันสุดท้ายในวันศุกร์ที่ 20 ธันวาคม 67 ก็จะโอนให้พี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ภาคตะวันตกและภาคใต้จำนวน 22 จังหวัด 1.56 แสนครัวเรือน วงเงิน 1,303 ล้านบาทนะคะ ทั้งนี้เกษตรกรก็สามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน BAAC Mobile ได้ตลอด 24 ชั่วโมง และผ่านบริการ BAAC Connect ทาง LINE BAAC Family นะคะ และคลิปนี้มี 2 ช่องทางสำหรับการตรวจสอบสถานะการโอนเงิน หรือสถานะเกษตรกรนะคะ ของพี่น้องเกษตรกรชาวนา เป็นการอัปเดตขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิเข้าร่วมโครงการไร่ละ 1,000 บาท ประจำปีผลิต 67/68 ผ่านแอปพลิเคชัน Farmbook นะคะ อันดับแรกนะคะก็ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาติดตั้งที่เครื่องนะคะ หลังจากนั้นเข้าไปที่แอป เลือกเมนูติดตามสิทธิ์นะคะ จากนั้นระบบ Android นะคะ เลือกเมนูโครงการหรือมาตรการ เช่นเดียวกับระบบ iOS ก็เลือกเมนูโครงการและมาตรการ จากนั้นก็จะเข้ามาที่หน้านี้เลือกเมนูข้าวปี 2567/68 นะคะ หน้าจอก็จะแสดงสถานะการส่งข้อมูลไปที่ธกส.เพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นอันเรียบร้อยรับทราบถึงสถานะของพี่น้องเกษตรกร หลังจากนี้ก็คือรอเงินโอนเข้าบัญชีตามวันเวลาที่เราส่งข้อมูลนะคะ จะได้ช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับวันที่เราส่งข้อมูลนะคะ และธกส.ตัดข้อมูลส่งไป ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่จังหวัดเดียวกัน อำเภอเดียวกัน ตำบลเดียวกันก็อาจจะได้ไม่พร้อมกันนะคะ ไปต่ออีกหนึ่งขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์เข้าร่วมโครงการไร่ละ 1,000 บาทประจำปีผลิต 67/68 ผ่านทางเว็บไซต์ ทะเบียนเกษตรกรออนไลน์หรือ e-form ที่ www.efarmer.doae.go.th ส่วนลิงก์กดเข้าไปแอดจะแปะไว้ใต้คลิปนะคะ อันดับแรกก็ต้องเข้าไปที่เว็บไซต์ทะเบียนเกษตรกรนะคะ หรือ e-form จากนั้นด้านขวานะคะ ก็สามารถตรวจสอบได้ 2 แบบแบบที่ 1 ก็คือตรวจสอบด้วยบัตรประชาชน แบบที่ 2 ยืนยันตัวบุคคลด้วยแอปไทยดีนะคะ แบบที่1นะคะตรวจสอบด้วยบัตรประชาชนก็ใส่เลขบัตรประชาชนของเรา 13 หลัก และเลขหลังบัตรประชาชน จากนั้นก็คลิกตรวจสอบนะคะ หน้าจอก็จะแสดงผลสถานะการส่งข้อมูลไปยังธกส.โดยวิธีตรวจสอบผ่านเว็บไซต์ทะเบียนเกษตรกรออนไลน์หรือ e-form นะคะ รายละเอียดทั้งหมดก็จะโชว์ที่หน้าจอให้เราได้ทราบนะคะ สถานะโครงการไร่ละ 1,000 บาทที่แสดงหลังการตรวจสอบข้อมูลนะคะ สถานะโครงการไร่ละ 1,000 บาทที่แสดงในหน้าตรวจสอบ 1. ส่งธกส.วันที่ก็จะแจ้งวันเดือนปีนะคะ 2 อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูล ข้าวนาปีรอบที่ 1 หมายเหตุนะคะ สถานะข้อที่ 1 ตรวจสอบผ่านแล้วและได้ทำการส่งข้อมูลให้ทางธกส.แล้วนะคะ รอทางธกส.โอนเงิน สถานะที่ 2 อยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อมูลและนำส่งข้อมูลให้ธนาคารธกส.ในรอบการส่งข้อมูลครั้งถัดไปนะคะ อัปเดตตารางการโอนเงินไร่ละ 1,000 บาทวันนี้พฤหัสที่ 19 ธันวาคม 2567 พร้อมขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิ์ทั้งทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชันนะคะ อัปเดต 19 ธันวาคม 2567